ตอนนี้พิธี อัญเชิญพระอุณาโลมไป ติดไว้ นะที่กลางคิ้วขององค์พระปฏิมากรองค์ปฐมบรมศาสดาศรีพระพลาชัย ซึ่งสร้างประดิษฐานไว้ณ วัดป่าปลัดพัฒนาหมู่ที่ 18 ตำบลจันดุม อำเภอพระพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะจะมีสายทานศรัทธาทั่ว หลายถิ่นที่จากจังหวัดระยองนะ มีโยมวิรัตคงเมืองพร้อมหลานสาว และเครือญาติจากจังหวัดระยอง ทุ่มทุนสร้างนะ อลังการงานสร้างนะก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันเด้อ ต้องใช้รถเครนขึ้นนู้น โอ้โห สูงส่ง ไปติดพระอุณาโลม นะเป็นดวงตาที่สาม หมายถึงดวงตาปัญญาที่สามารถมองเห็นความทุกข์ ภายในวัฏสงสาร เพื่อเป็นการเจริญสติ ให้ล่วงพ้นบรรเทาทุกข์บรรเทาโศก แก่มวลมนุษย์สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่ว ล่านะก็ขออนุโมทนาบุญเนอะ กับเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญที่ วัดป่าปลัดพัฒนาหมู่ที่ 18 หมู่ที่ 18 ตำบลจันดุม อำเภอ พระพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับเมตตาจากประธานสงฆ์
ครับในขณะนี้ก็ใกล้จะพระอุณาโลมนะครับ
ท่านเจ้าคุณพระราช พิสารสุธ
อุณาโลมนี่ก็
ี ที่ปรึกษา เจ้าคณะภาค 11 วัดทุ่งโพ
อุณาโลมก็จะไปติดด้านตรงหน้าผากนะครับ
นะครับ ตอนนี้มีพระคุณเจ้าเป็น
ซึ่งเป็นตั้งเป็นฐานที่ตั้ง
องค์แทนประธานเรื่องว่าท่านในพิธีประธานฝ่ายสงฆ์
ที่สำคัญนะครับ
ท่าน ไปอยู่ที่สูงไม่ได้นะ
ในเรื่องของการฝึกสมาธิก็จะมีฐานที่ตั้งอยู่3ฐาน
ขออนุโมทนา
คือ1ที่หน้าผาก
โอ้โหสุดยอดได้ด
2 ทีู่หัวอกด้านซ้าย และ3ที่ท้องน้อยหรือสะดือ คือจุดของการสมาธิ ตอนนี้ให้ตั้งสมาธิจิตให้ดีนะครับ แล้วก็มีการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน
ผู้คนมากมายเยอะแยะไปกันเปียโน
พี่น้องชาวพระพลาชัยของเราถือว่านี่เป็นครั้งแรก
มีแต่สายบุญ
ที่ได้มีการ
ระดับโลก
เป็นพิธีของการ
อธิษฐานจิตนะครับ
ฉลองนะครับ
ถึงที่แล้วถึงที่แล้ว
สุดยอดสุดยอด
พระพุทธรูป
เอาคุณนาย
นะครับองค์ใหญ่นะครับ
กระเป๋าตุง โอ้โห นี่ใครเนาะน่ารักจุงเบยคนนี้เนาะ
ซึ่งได้รับความเมตตานะครับจากท่านหลวงพ่อพระครูสุนทรธรรมพิจิตรครับ รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ และท่านพระอาจารย์บุญเรืองรัตนญาโน เจ้าวาดวัดหนองหมีนะครับในฐานะท่านเป็นพระที่มีความรู้ในเรื่องช่างด้วยนะครับแล้วก็มีนายช่าง แล้วก็มี โยมลูกศิษย์ศิวดลสำนักนะครับประธานอุณาโลมนะครับ
สุดยอดสุดยอด